บอกเลยไม่ธรรมดา เงินรางวัล โปรจีนอาฒยา กอล์ฟสาวไทยใน แอล พี จี เอ ทัวร์ เดินหน้าหยิบแชมป์ต่อเนื่องสำหรับ โปรจีน อาฒยา ฐิติกุลนักกอล์ฟสาวชาวไทยที่เพิ่งคว้าแชมป์บิวอิก แอล พี จี เอ เซี่ยงไฮ้ สองพันยี่สิบห้า ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจากความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้ก้านเหล็กสาววัย ยี่สิบสอง ปีคว้าแชมป์ระดับ แอล พี จี เอ ทัวร์ได้เป็นรายการที่ หก นับตั้งแต่เข้าร่วมแข่งขันในรายการ แอล พี จี เอ ทัวร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ยังทำอันดับติดท็อปไฟว์ได้อีกหลายรายการ จากผลงานดังกล่าวทำให้อาฒยา ฐิติกุลนักกอล์ฟสาวชาวไทยถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอตลอดช่วงระยะเวลา สี่ ปีทำให้กวาดเงินรางวัลไปได้มากถึงรวม สิบสามจุดสาม ล้านเหรียญ ประมาณ สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาท เลยทีเดียว งานนี้สนุกสปอร์ตเลยจะรวบรวมสถิติเงินรางวัลที่อาฒยา ฐิติกุลเคยทำได้นับตั้งแต่ร่วมเข้าแข่งขันในรายการ แอล พี จี เอ ทัวร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง มาให้แฟนๆ ได้รู้กัน เงินรางวัลของอาฒยา ฐิติกุลในการแข่งขันกอล์ฟ แอล พี จี เอ ทัวร์ ปี สองพันยี่สิบสอง คว้าเงินรางวัล สองจุดสอง ล้านเหรียญ ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสาม คว้าเงินรางวัล หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญ ประมาณ สี่สิบแปด ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสี่ คว้าเงินรางวัล หกจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบห้า คว้าเงินรางวัล สามจุดห้า ล้านเหรียญ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท สำหรับ โปรจีน อาฒยา ฐิติกุลนักกอล์ฟสาวชาวไทยปัจจุบันครองมือหนึ่งโลกจากการประกาศของ Rolex World Golf Ranking ได้อย่างเหนียวแน่น